สวัสดีครับ
สวัสดีคร ผมพีพีนะครับ
ผมบิวกิ้นครับ และวันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะครับผมโดยเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเป่ายิงฉุบกันเพื่อที่จะเลือกชุดคำถามนะครับ คนที่ชนะจะได้เลือกชุดคำถาม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะต้องมาผลัดกันถามคำถามกัน
เอามา
เลือกไป อวยอีกฝ่ายภายใน3คำ
น่าเบื่อมาก มาก
ให้เลือกอีกฝ่าย5คนหรือ5ขวบพร้อมเหตุผล
5 ขวบแล้วกันครับจะได้ไม่ต้องพูด
รู้ได้ไง เผาวีรกรรมหรือนิสัยลับๆของอีกฝ่ายหนึ่งอย่าง
เขาไม่อุ่นไก่ทอดให้
ใครเขากินไก่ทอดแบบอุ่นแล้วครับเราซื้อไก่ทอดมาเนี่ยสั่ง ไก่ทอดมาส่งที่บ้านเนี่ยเปิดกล่องมาเนี่ยมันยังร้อนๆหนังมันยังกรอบๆถ้าเอาไก่ทอดไปอุ่นเนี่ยหนังมันจะไม่กรอบมันจะเปื่อย แล้วใครเขากินไก่ทอดมาร้อนๆมาแบบนี้ไปเวฟจะบ้าเหรอ ข้ามข้ามเดี๋ยวไม่จบ พูดเดียวหรอกที่จับได้ตามอารมณ์ที่กำหนดให้ มา
เอ้ยอย่าเปิดสิ
นี่เรื่องอันนี้ไง เดี๋ยวฟ้องแม่นะ
เดี๋ยวฟ้องแม่นะยังไงวะเดี๋ยวฟ้องแม่นะ
ที่ชอบเป็นน่ะ
ยังไงอะ
ที่ชอบเป็นน่ะที่ทำเก่งๆอ่ะ
ยังไงอะ
เดี๋ยวฟ้องแม่นะ
ภาษาจีนอะต้องจำเป็นภาพหนึ่งคำก็คือหนึ่งตัวก็คือหนึ่งคำหนึ่งตัวหนึ่งความหมาย
แล้วไหนอ่ะแล้วไหนจะฟ้องแม่อ่ะ ใส่ inner เข้าไปดูดิ
ไม่กำลังคิดอยู่
ปิดตาก่อนปิดตาคิดคิด
ภาษาจีนอะมันต้องจำเป็นภาพหนึ่งคำก็คือหนึ่งตัวก็คือหนึ่งความหมาย
อะไร หยุดสร้างขยะให้บริษัทสักที ผมน่าต้องมานั่งตามเก็บขยะให้คุณ คุณรู้ไหม ว่าคุณสร้างขยะปีนึงเท่าไหร่ไม่หัดเอาขยะไปแยกขยะรีไซเคิลโยนทิ้ง
บอกเสน่ห์ในตัวอีกฝ่ายมา3 ข้อ
ขี้หงุดหงิดเอาแต่ใจ อารมณ์ร้อนเสน่ห์ของเขาเลย3อย่างเลย ที่เด็ดเลย ที่เด็ดเลยอันเนี้ย
อวัยวะที่ชอบที่สุดในตัวอีกฝ่าย
ชอบหลังเขา เขามองข้างหลังดีกว่ามองหน้ามัน
ชวนคนมาดูซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอแบบน่ารักน่ารัก
ค่ะสำหรับซีรีส์เรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอ ก็อย่าลืมดูด้วยทาง LINE TV 2 ทุ่มตรงทุกวันพฤหัสนะคะ
น่ารักสุดๆ inner คือเหม็นขี้หน้า
ให้กูให้สอบติดด้วยนะ ให้กูให้สอบติดด้วยนะ ให้กูให้สอบติดด้วยนะ
ได้เลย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 หวั่นไส้วัน
มีแถมอีกเหรอ
ได้ อยากเล่นแล้วสนุก
ผมได้ไล่
บิวก่อน เหลือเวลาอีก3 เดือนอ่ะ จะ admission แล้วนะเว้ย เดี๋ยวกูจะช่วยมึงเอง
เหรอเหรอพี่ช่วยกูเหรอจริงปะเนี่ย
เหวี่ยงนะเหวี่ยงนะ
เหรอ
เหวี่ยง
ไม่ทำไมมีอันเดียวอ่ะ พี่เลือกไหมผมเนี่ย
เอาทำไมพี่เล่นพูดเป็นคนเดียวเลยอ่ะ
เลือกไหมผมหรือเปล่า เปิดมามีอันเดียวหิวอ่ะได้พูดเลยก็ได้ โอ้ยเยี่ยมมากเลย ให้กูติวจีนให้ไหมแบบหิว ก็เนี่ยหิวอยู่เนี่ยให้กูติวจีนให้ไหมไปเล่นเล่นเล่นเสร็จแล้วก็จะได้ไปกินข้าวกันไปอ้าวสมจริงไหมไปข้าวเย็นยังไม่ได้กินเลยไปให้กูติวจีนให้ไหมเร็วๆไปอยากกินแล้วไปซื้อของซุปเปอร์
ได้เลยได้เลย
อยู่สร้างขยะสักที
ได้เลยได้เลย
อยู่สร้างขยะสักทีผมต้องมาเก็บขยะให้คุณเนี่ย
ได้เลยได้เลย
หยุดสร้างขยะสักที
ได้เลยได้เลย
วันนี้ผมจะเอากระดาษไปรีไซเคิลช่วยโลกเอากระดาษมา
ได้เลยได้เลย
หยุดสร้างขยะสักทีเถอะคุณเนี่ย ครับก็สำหรับซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับก็สามารถดูได้บน LINE TV นะครับผมทุกวันพฤหัส 2 ทุ่มแล้วก็ดู EP ที่ฉายไปแล้วนะครับเรียนบน LINE TV เช่นกันนะครับผม
ครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตามเพลงกีดกันหรือเหอแล้วก็ แปลไม่ออกนะครับบน
YouTube Channel นาดาวมิวสิกแล้วก็ฟังได้ทางสตรีมมิ่งทุกช่องทางนะครับผม
ก็อย่าลืมติดตาม Read Alert นะครับใน EP ของพวกเรา PP แล้วก็ Billkin นะครับทาง Facebook ของ Read Alert นะครับ
ฝากไว้เท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ
แบบนี้เดินออกหนี
จะเก็บขยะไปรีไซเคิล